เปิดผู้ทำคะแนนสูงสุดของทีมชาติไทยหลังพ่ายแพ้เยอรมนี ศูนย์ถึงสาม เซต สาวไทยพ่ายเยอรมนีเป็นครั้งที่ สาม ติดต่อกันในรอบ หนึ่ง ปีพ่ายนัดส่งท้ายเนชั่นลีกรอบแรก สาม เซตแรกหล่นไปอยู่อันดับ สิบสี่ ของโลก หลังจากที่สาวไทยพ่ายเยอรมนี หนึ่งถึงสาม ในเนชั่นลีกรอบแรกปีที่แล้ว และพ่ายอีกครั้ง ศูนย์ถึงสาม ในรอบคัดเลือกโอลิมปิกล่าสุดตบยางสาวไทยดีกรีแชมป์เอเชียพ่ายเยอรมนีเป็นครั้งที่ สาม โดยคราวนี้พ่ายไป สาม เซตรวด สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นัดนี้ชัชชุอรทำ สิบสาม คะแนนให้ไทยพิมพิชยาทำเพิ่ม หก อัชราพร ห้า ทัดดาว สี่ ในขณะที่เยอรมนีได้คะแนนจากไวเซอร์ สิบแปด คะแนน